เออ
อืม
นั่นแหละ
<laughs>
เพราะเขาใช้รุ่นนี้อยู่โอ้โฮ
ว่ะ
อะไรอะไรวะกู
ไม่มาไม่มาลงโรงเรียนกันเยอะ
เยอะๆลงโรงเรียนไงเต็มเลย
อ้าวแล้วเราเรียกมาเลย ล่างแล้วกู อะไรวะเมื่อกี้มึงเปิดอะไรก่อนไปห้องน้ำ นะแบงค์
ไปบ้านหลังนู้นดีกว่าฮะ
เมื่อกี้แกว่าอะไรก่อนไปห้องน้
กู กูเคยเล่าให้มึงฟังใช่ไหมว่ามีพี่คนหนึ่งที่ไปเที่ยวด้วยกันทำทัวร์แล้วเขา
ำอืม
ใช้ชีวิตคล้ายกูแล้วตอนนี้เขาออกจากงานมาแล้ว ถ่ายรูปส่งขนส่งอย่างเดียวนะ
อ่าอืม
ถ่ายรูปรถเออๆแบบนั่นแหละกูว่าอยู่เหมือนว่าเคยเล่าให้มึงฟัง
อืม อืม
แล้วเคสชีวิตกูคล้ายแกไงกูก็ปรึกษาแกแหละแกทำไมถึงได้ออกแล้วมันอยู่รอดได้จริงเหรออะไรเงี้ยเอาความสัตย์จริงมาเว้ากันเด้อวะ <chuckles>
ยากนะอืม
อ่า
ไม่แล้วแกเขาได้อยู่เขาได้ปีเดือนหนึ่ง10,000กว่าบาทอยู่ตอนเนี้ย
อ่า
บางเดือนก็ได้20,000อืม ปีหนึ่งได้200,000กว่าๆอยู่
โอ้โห
ปีล่าสุดอะ
อ่า
แต่ว่าปีก่อนหน้านั้นน่ะได้แสนหน่อยๆตอนที่ทำแรกๆไง เอออันนี้เข้าปีที่2แล้วแกบอกว่าแต่ปีนี้ได้200,000กว่าเพราะใช้ เดือนละประมาณ20,000อะ
อืม
เออ
อืม
เฮ้ย
มันอยู่รอด
อาชีพที่อาชีพล่อตีนนี่
นั่นแหละ
<laughs>
ไม่แต่ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกเขาก็เลยแนะนำกูว่า ให้ทำอย่างงี้สิแล้วก็ ลองดิมันไม่ได้เสียหายอะไร ต่อให้ซื้อมาก็ได้ใช้อยู่ดีมันติดกับรถอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมกูก็เลยเอาเงินที่เหลือส่วนสุดท้ายเนี่ยไปลงทุนแล้ว
อืม
ซื้อกล้อง
อืมซื้อกล้อง <laughs>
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 ไอ้เหี้ย
น่าจะมาถึงพรุ่งนี้แหละอืมเดี๋ยวจะลองดูแต่ว่า มันยังเป็นเวอร์ชันที่ ยังไม่มีตัวกล้องหลังไง
อ่า
แต่ว่าใช้ตัวระดับ 2K ของ70อะไรนะไมค์อะไรเนี่ย
อ่าไม้70เออข้าก็ใช้อยู่
ใช่อืมนั่นแหละ เขาก็แนะนำมาว่าใช้ตัวนี้ดูแล้วมันง่ายดีอะไรเงี้ย
อืม
เลือกรุ่นที่แบบต่อ บลูทูธได้ด้วยแบบจะได้ดึงภาพทันทีเลยอะไรเงี้ยถ้าเจอปุ๊บอะไรเงี้ยก็
<laughs> อ่ายิงเลย
จอดรถข้างทางแล้วดึงเลยส่งเลยอย่างเงี้ยเพราะเขาทำอย่างงี้เอาจะได้ไม่หลงไม่ลืม
อืม อืม
ระวังเดี๋ยวแกก็จะโดนเหมือนกันนะ
เออไม่โดนมันไม่รู้ตัวอยู่แล้วไอ้คนนั้นน่ะ
ไม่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 หมายแกก็ขับรถอย่างไรมึงชอบทำตามกฎอ่ะมันก็ชอบแหกกฎอยู่
เออ เออ
วิ
เดี๋ยวมันก็จะโดน
เฮ้ยส่วนมาก
รถถัง
ยอกนะ
ไม่
เอ้ามาไว้
รถรถถังคว่ำคว่ำ
โอ้สุดยอด
เอาชิบหายเลยได้ของดีมาเนี่ยถังครับ
อืม
จมนะฮะมึงเอ้ย
อืม
เออ
มึงตกมาคว่ำเหรอ
คว่ำคว่ำเลยมัน มันตกลงตรงกำแพงพอดีอ่ะ
ตกยอดไหมอ่ะ เออก็คือเขาดึงตอนนั้นนะ
เขาเหลี่ยม
เอ้ยมันได้เคสแล้วเท่าไหร่วะไอ้แบบนี้เนี่ย
เฮ้ย
เอ่อ
นี่ไง
พี่เขาบอกว่าเอาแค่ไอ้พวกล้อเกินล้อแต่งซิ่งนะอันเนี้ยคือ
อ่า
คันละ2,000แต่ว่าได้ครึ่งหนึ่งก็คือได้1,000คันละ1,000
อืม อืม
อา นั่นแหละ เขาก็เลยอยู่รอดเดือนหนึ่งเขาออกหมายถึงออกทริปมาเช็กอินร้านกาแฟอย่างเงี้ย
อืม
อาทิตย์เว้นอาทิตย์เงี้ยเดือนละ2หนเท่านั้นแหละ
อืม
ออกมาล่าเหยื่อ
เคสหนึ่งก็ เออใช่ออกมาล่าเหยื่อแล้วก็ได้คันได้รอบละ10กว่าคันอะไรเงี้ยส่งไปเถอะ
อืม
คันไหนที่มันไม่เข้าเค้าหรือมันไม่ผิดจริง มันก็ขนส่งก็ไม่ปรับหรอกอะไรเงี้ยอืม
อืม
แต่ว่าเคสที่ปรับอะส่วนมากก็คือแกได้เน้นๆเลยก็คือไอ้พวกควันดำนี้ส่งเป็นคลิปสั้นไป
อืม
แล้วก็ซุ้มล้อล้นล้อเหมือนล้อรถแดดน่ะ
อืม
เออล้อใหญ่ๆอันนี้ก็ประจำคันละ2,000
อ่า
อืมขนส่ง เอาให้1,000ให้ครึ่งหนึ่ง
เนี่ยโซนจิ๊กซอว์โซนจิ๊กซอว์ที่ผมมี
ต่อเคส
บ่มีบ่มี
ที่สำคัญแกบอกว่าไปอ่านเอาแกนี่จะหมั่นไส้พวก รถ รถซิ่งรถแบบว่า แต่งควันดำอะไรเงี้ยเป็นพิเศษ
อืม
อืม แล้วก็คันที่แกแบบชอบที่สุดเลยแล้วก็ จะเจอปุ๊บปั๊บแล้วจะส่งตลอดแล้วส่งย้ำๆก็คือไอ้พวก ทำไฟฟ้าไฟขาวไฟม่วงอะไรพวกเนี้ย
อ่าฮะ
เออนั่นแหละแต่งไฟเบรกมาใหม่อะไรเงี้ยอันเนี้ยคือเคสแบบ
อืม
ประจำเลยที่แกส่งแกว่าได้ประจำ
<laughs>
อืม คันละ1,000น่ะ
อืมก็เอาเรื่องอยู่นะเหมือนก็เห็นออกข่าวแต่ประมาณนี้นี่
ใช่
ขึ้นฟุต
แล้วก็
บาทนี่ก็ได้
เดี๋ยวนี้นี่แกบอกว่าแกชอบที่สุดเลยก็คือส่งคลิปรถผักเว้ยเดี๋ยวเนี้ย
อืม ฮะรถผัก เอ๊ะ
รถขนผักอะ
อ๋อเหรอ
เออมันแช่ขวา
อ๋อ
แล้วมันแบบแช่นาน
คูณหกนี่คูณหกนี่
ตรงนั้นน่ะตรงตึกนี้ตึกที่มาร์กอะ
โอ้ ขับเข้ากรุงเทพอะรถบรรทุกพวกขนของมันแช่หมดแหละ
ใช่แต่
ตึกไหนวะ
ไม่วิ่งวิ่งไม่เร็วหรอกรู้ว่ารถหนักแต่วิ่งไม่เร็วหรอก
ส่ง เป็นคลิปสั้นไงใช่ๆ
แช่หมดอะ
เฮ้ย
แต่มันจะถอดทะเบียนหลังเว้ยรถพวกเนี้ย
ไม่เห็นค่าละ อ๋อ
แกบอกว่าถ่ายเป็นคลิปไว้เลยคลิปสั้นแล้วก็แซงมัน
อืม
พอแซงเสร็จก็ส่งคลิปสั้นนั่นแหละไป เตรียมตัวเลย รถผัก
โอ้รถถังไม่ยิงตอนไหนวะรถถังนะ
ด้วยความหงำเป็น พิเศษ
<laughs>
มีคนเข้ามันว่ะ
อืม มันฆ่าควรมันฆ่าควรมัน
อา
M4 คูณ6เต็ม
ข้าก็เลยจะลองดู กู add ไว้แล้ว
อืม
add ไอ้ LINE ขนส่งไว้แล้ว
<laughs>
อืมส่งผ่าน LINE เขาบอกส่งผ่าน LINE ก็สิ่งที่ต้องส่งก็คือ เวลาสถานที่ ทะเบียน
อืม
แล้วก็ พิมพ์ไปว่ามันผิด ข้อไหน
อืม
อย่างยกตัวอย่างว่ากูไปเจอตรงเส้นหน้าบางบัวทองเนาะ หน้าเวสต์เกตอย่างเงี้ยก็พิมพ์ไปว่าไปเจอเกิดเหตุที่นี่เวลานี้ประมาณ10 โมงถ้าเจอ10 โมงก็บอก10 โมง
อืม
รถทะเบียนนี้เจอที่หน้าเวสเกตข้อหา ล้อล้นแค่นั้นแหละแล้วก็ส่งรูปหรือส่งคลิปไป
อืม
แล้วก็ที่เหลือก็คือส่งเลขบัญชีไป แล้วก็พอ อะไรนะ ขนส่งเขาอ่านเสร็จเขาจะส่งเลข คดีมาให้เลขเคสมาให้
อืม
ตอบกลับมาเป็นเลขเคสก็คือนี่คือเคสนี้ แล้วเขาก็บอกว่า
แล้ว
อ๋อ
รอจนกว่าเขาจะมีใบเรียกแล้วเขาจะมีให้7 วันหรือ10 วันถ้าส่งไปแล้วแล้วไม่มาเช็คแล้วเขาจะโดนปรับ บางคอยแกบอกว่าบางยอดที่มันเดือนที่มันทะลุอะเพราะว่าค่าปรับอะมัน5,000ถ้าเกิดไม่มาตามที่เรียกแล้วมันต้องมาต่อรายปีอะ
อืม อ่า
ถ้ามึงไม่ยอมจ่าย5,000คือมึงก็ต่อไม่ได้อะทะเบียนอะ
อืม
เออ
อืมอืม
แล้วมันเป็นกับขนส่งไงมันไม่ใช่ตำรวจมันขนส่งโดยตรงอะออกอะ <chuckles>
อื ม
อืม
เฮ้ยน่า
เพราะ
แล้ว
สน
ฉะนั้นมึงบิดพลิ้วไม่ได้
แล้วจับความเร็วแล้วจับความเร็วดิ
น่าสนว่ะ
ความเร็วเขาไม่เคยส่ง
เฮ้ยนี่มีทางน้อง
ความเร็วอะ เขา เขาไม่มีเครื่องจับความเร็ว
โอ้ยมาแล้วมีรถมีเข้าเลยมีรถเข้ามาเลยไอ้โซนมาแล้ว มีโซนในโซนโรงเรียนนะฟังเนี้ย
เฮ้ยดาดฟ้าดาดฟ้าอยู่ดาดฟ้าวิ่งอยู่ดาดฟ้าตัวนึง
ชนโรงเรียนชนโรงเรียน เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โดดโดด
หนึ่งสอง เล็งอะไรกูเล็งกูเล็งกูเหรอเล็งกูเหรอเล็งกูเหรอ โดนหนึ่งเม็ด
ยิงไปเลยยิงไปเลยดักอยู่ดักอยู่
โดดลงไปแล้วว่ะ
เนี่ยมันต้องออก
อุ้ย
อุ้ย อยู่ใกล้กันไหมน่ะ
เรียบร้อย
อืม
คา
โอเคเดี๋ยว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 ปล่อยมันเลย
โดนมันแค่2 เม็ดเองเพี้ยนมัน
มึงก็อย่าแช่หน้าต่างคือ
เนี่ยชอบแช่
มันเดะยิงมัน
ชอบแช่ไว้อย่างนี้แหละ
ยิงมันมาก
อืมเปลี่ยนจุดไปเรื่อยนี่ล็อก
โอ้ยไม่น่าแช่ขวาเลยโดนยิง2,000แล้วนะ <chuckles>
นี่
อือฮึ
ได้ดูให้อยู่ดูให้อยู่มันยังไม่มา
อืมหมวกกูต้องไปหาอีกสินะหมวกสอง แตกเลยอะดอกเดียว
โอ้ยเยอะแยะไป <coughs> มียาไหมเนี่ย
มี
หลุดโฟกัสเลยกูเดี๋ยวเดี๋ยววะไป
หาหมวกก่อน
มองเห็นแล้วอะ เฮ้ยมาแล้ว
มันให้เข้าห้องมันมีตัว
เออโดนลุม
ไปกำลังไป
ออกได้ปะ
เอาตายเลย
ไปนี่ ได้ตัวเดียว
เอาตายสอง ตอนไหนวะ
เดี๋ยว มันได้นี่รถนี่เพราะมีรถไอ้จิบชน ล่างโรงเรียนที่หนึ่ง
อ๋อเหมือนขึ้นคิวพี่แถวซ่องเลยก่อน
บออันนี้ที่โรงเรียนอยู่ก่อนแล้วที่มันมาใหม่ที่หนึ่งที่เอามาอะ
เอาเหรอ อ๋อ
มันครบที่หมดเลย
อุ้ยอุ้ย
เล่นนี่ได้อยู่ เหมือนสวนเข้าโรงเรียนเนี่ยแล้วที่นี่มันเลยออกไง
มียาบ่
มีมาเอามาเอา
นะ เมื่อกี้ก็หามียามาเดี๋ยวบอกว่ามีอยู่
ไม่เป็นไร ไม่ กูเพิ่งกินไป
ฟาร์มตัวในตึกนี้กูยังฟาร์มหมดเลยนะฟาร์มไหม
ฟาร์มอยู่กูฟาร์มตึกนี้แล้ว ตึกนี้ไม่ได้ฟาร์ม
ต้นออก
มีคูณหกว่ะมีใครสนใจไหม
อ๋อ เออ
ตัวนี้ไม่โคตรเจ็บเลย
ใช่แล้วใช่แล้วเช้านี้ลืม นอกวงเหรอ
อืม
มันยาวสุดรถถังด้วยนะ รถถังพอกู้ได้บ่
ต้องเอารถไปชนเอาอะ
ระเบิด
อืม อืม
แล้วคันหนึ่งจอดอยู่นี่แต่อีกคันหนึ่งหายไปไหนแล้วไม่รู้ มันขับเข้าไปในเมืองอะ
ที่หลังออกแล้วมั้งไม่ออกเลย มีตัวนอกวงอยู่นะ อ่อยบ่แม่งยายกลัวเผื่อบ่
อืมไม่ต้องไม่ต้องกูหาหมวกสองกูอยู่
ไอตัวนี้ไม่เป็นอ๋อตัวนี้ตายนี่โดนไฟ
ใส่หมวกหนึ่งก่อน
ไปเลยไปตัว
อืมเฮ้ยรถมาละ
เสียงรถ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 
มันออกซ้ายออกซ้าย
เนี่ยมันออกเลย
แบงค์จะเจียวยาปะยาเยอะอยู่นะ
เออไม่ ได้แล้วได้เยอะแล้ว
โอเค
ห้า
บนเขาไปแล้วไปวนวนน่ะวนเอาวนเอาอ่ะปอยมันวนเอา วนไปตึกนี้วนไปตึกนี้
เชื่อเหมือนจอดอ่ะ
มันเข้านี้ ไปวนนี้แล้ว
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่
เขาตึกเออ
ตรงนี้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 ตรงที่ mark เลย
ตรงนู้นโอเค
อืม
หมากตึกเขาวะเนี่ย อย่าเบิ่งเอาหาเรียนเลี้ยวขวา
มันรู้ไงอยู่นอกวงแล้ววิ่งไปดัก
อืม โอ้
ไม่บินไปดัก
เชีย
เรดโซนนี่เด้อ มันมีรถไง
อืม
ไม่มึงก็กูนี่แหละเอาที่โดน
เราต้องออกซ้ายอ่ะ
ใช่ใช่ออกซ้าย
นั่นออกซ้ายอ้อมเลียบเขาไป จับคนช้าด้วยแบง
คูณ6มีใครเอาเปล่าคูณ6
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอาไหมปอย
อ่าได้คูณแปดละ
โอเคงั้นโยนทิ้ง
เดี๋ยวหลบเลสโซนก่อน ออกละ
จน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 
อ๋อเห็นละเห็นละอยู่นี่
มันเกาะยางยางรถเมืองเลยอืม อืมอืม
โอ้กระหน่ำมาก Red Zone
เอาซื้อมาก่อนมึงเลย
อุ๊ย
เอา เอารถตามมันตาย
เนาะเหี้ย
ไประวังเลสโซนนะเว้ยระวังเลสโซนนะเว้ย
Red Zone เออตกใส่หัวกูเนี่ย
มันโดนรถอะโดนรถไล่
เออ เออ
จอดรอดีไลน์ ปล่อยไอ้ดับลงเลย ลั่งตัวไอ้ดับลง
อ่า
110
110โอเค ไก่บ่
ก็ไก่อยู่ตัวฮันที่นี่เนาะ ไก่อยู่ไก่อยู่บ้านอะ
มา
ตรงโซนบ้านเลยอะ
อ๋อ
ไปเล่นเขา จกมันก่อนบ่
จะเอา
น่าอะไรอะ
ก็ไปเอาเลย
รอดบ่ได้เบิดแล้วเอาเบิดเลยวะเบิดวะ
อืมตายตรงไหนอะมีกล่องบ่
แถวแถวที่ mark อะมีอยู่
มีเนาะ ตรงนั้นนะกองนั่นนะ
โอ้แถวมาเฮ้ย มีคนยิงว่ะไม่เอาแล้วไปแล้ว
เออเอายา
อ๋อที่ซ้ายแน่เลยวะ
น้ำไป
บ้านนี้เหรอ
ปี3
นี่เอดับลงเสื้อมันเตี้ยนะ จอดรถลอดจริง
เจอแม็กดำเอามาเผื่อ2อันหน่อยเด้อ
โอ้โหไม่ทัน
ไม่หมายถึงไอ้อ้ายไอ้กล่อง
อ๋อต่อไปใช่ไหม
เออ รถล้อหน้าแตกบ่วะ ค่าเจาะล้อหลังแตกไง
เนอะเราหน้าของหญิง
แตกเออ <laughs> เนี่ยนะ ผู้เดียวนึง
เออ
คูณ8คูณ6มึงแบกมาหลายแฮะวะทั้ง6ทั้ง8
เอามาใช้อะไรเยอะแยะวะเอาไปให้เพื่อนบอกเพื่อนบอกให้เอามาเผื่อ
มันรู้มันวะ ไม่อยากรู้เหมือนกันมันแบกไหมยัง
โอ้โฮ Red Zone อีกแล้ว
แบงค์รีบมาแบงค์
แม็กดำมันบ่มีว่ะแบก
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวหาเอาข้างหน้า
ลืมดูเก็บเสียงมันวะไม่เห็นครับช่างมัน
อืม เก็บเสียงใครวะ
ของมันเนี่ยที่มันยิงกันอยู่นั่นแหละน่าจะอยู่แถวบ้านแถวนั้น
อืมข้างหน้า
<coughs> ตรงไอ้ดับลง
อืม ต้องไปอยู่เล่นแถวนี้วะ ขอบอย่างเดียวเลย
<coughs>
อิหยังล่ะ
จะจับความเร็วนี่ค่ากี่ใบเนี่ยไม่รู้ ต่อได้คือเก่า
อ๋อนี่คือเก๋าเออของตำรวจมัน
ภาษีนะ
กฎหมายออกก็จริงแต่ตำรวจบ่ยอมเว้ย
เฮ้ย
มัน
ตรงนี้ปักกี้เจ้าเด้อแต่คนไม่เห็น
ว่า
เดี๋ยว อ๋อ
ว่าให้
ได้คนดัง
เออ
ขนส่งเป็นคนปรับคนเดียวใช่ไหมล่ะตำรวจบ่ยอมเว้ยว่าให้มีหน้าที่แค่ออกใบสั่งอะบ่มีหน้าที่ปรับมันบ่ได้เงินเดะ
ไป
รถ
ไปไล่เข้าวงไป
มันโล่ง วิ่ง90เกิน90ขึ้น100มาแต่110 118อย่างเงี้ย จับความเร็วคุณ โอ้โหแบบ ไม่
เอาเคยเจอ
กูวิ่งจนชินแล้วไง
เคยเจออยู่นะแถว
มันเลยรอดตลอดเดี๋ยวเนี้ย
แถวถังเข้าบ้านน้องเด็กอ่ะ
<chuckles> เส้นเดินดุแค่นั้น
เออแถวนั้นแหละ
ไอ้นั่นน่ะประจำ
เส้น สุ่มแหขอนแก่นเส้นนั้น
อืม
ลง
อืมใช่ตั้งแต่
มันยิงแค่นะมันยิงแล้วตั้งด้านนะ
บ้านหันไง บ้านหัน
เอา
ยิงแล้วตั้งด้าน
ขอนแก่นน่ะ มีตลอดสายอะ
เขาถามว่าไอ้ความเร็วเท่าไหร่ครับ
รู้สึก
มันก็บอกแต่ว่าเร็วเกินกำหนดแค่นั้นบ่ได้บอกเป็นตัวเลข
กำหนด 90นี่
91 เออเกิน90ก็พอแม่งควายจัดมึงอะตรงนั้นน่ะ
อืม
ไม่
เอาไว้ทำ
มีแต่เด็กก็เกินนะ
อืม
ปั่นจักรยานก็สิเกินแล้ว
อืมปั่นจักรยานลงเนินบ้านหันก็เกินแล้วเหรอ
เออ <chuckles> นี่อ๋อ
ระวังเด้อ
จบ อุ้ยกินขอบวงมาของคืนนี้
อืม
ปักกี้นะเข้าวงมา เฮ้ยรถข้างหลังรถข้างหลัง เดี๋ยวเสียงรถมาตามหลังเอาเด้อ
แป๊บหนึ่งเล็งอยู่
นี่
แกหา
มาหา
เล็งอยู่
ที่เล่นกัน
ที่หลบหน่อยมาหาที่หลบหน่อยแถวก้อนหินแถวเนี่ยห้องน้ำเนี่ย
หาที่เล่น อืม แบงค์นอนกลางถนนเนี่ยนี่เห็นมึง
เออ
<chuckles>
นอนข้างหินนะ
นี่นั่น
นอนล่อ
ไอ้เนี่ย
อา
นี่แบงค์มีหมวกสองอยู่นี่แกเปลี่ยนหมวกหน่อย
ยอดเยี่ยม
ตายเลย
เท่มาก
ปักกี้มันจอดหัวที่มันไปไหนหรอคุณ ทางเองอะ <coughs>
มียาอยู่ในนี่อันหนึ่งว่ะ
หลายเอาเลยยา
เฮ้ยบักกี้มา
นั่นเมื่อกี้
ไปกินเลยไปกินเลย อ๋อมาขับผ่าน
โอ้ มันเข้าวงมาเมื่อกี้นะเมื่อกี้นะ
อืม
มันแวะกินยาด้วยนะแล้วออกแล้ว อ๋อมึงไปดูหนึ่งวะ
ซึบสวย เราเล่นได้อยู่ ยังคนเหลือเยอะแต่ว่า
รอที่หลังมันต้องผ่านทางเขาได้ยินเสียงขยับรถอยู่
มัน
โอ้โฮแม่งโคตรโล่งเลย
มดนี้เหมือนเลือดกว่าเขาไปเล่นจัดอันดับเมื่อวานทำได้เลย
อืมโขนไล่กว่า โคตรไป
<laughs>
แล้วมันแค่60ไงเต็มที่อันนี้มัน100เนาะ
เออแต่ว่า
อันนั้นมัน
มีบอตอยู่หน่อยเดียว
มันหมดจัดอันดับจริงๆแม่งเล่นตึงเล่นตึงกันมากนะเว้ย
มันเล่นเอากินวงเล่นบวกเน้นบวกในวงเหรอ
เออ คือมันพยายามที่จะไม่ตายเร็วอ่ะง่าย
อืม
เอาอันดับอ่ะ
บวกบวกเสียเปรียบมันก็ออกแล้วมันไม่คนน้อยกว่าก็หนีแล้วไม่ได้วัดแล้ว
นั่นแหละเปิดลิฟต์อย่างเดียวอะเอาเน้นเหลือรอดอะ
เอาคะแนนแรงเล่นเหมือนแข่งนะเอาคะแนนแรงเดียว
อืม กับคิวใช่ไหมล่ะ
หาพื้นที่แล้วก็วิ่ง เอาเล่นเกมชูตติ้งเลย
เราไป
ไว้เล่นเกมโซย
ไหนดีอะเล่นร่องนี้ดีกว่ามั้งเขาว่า Mark 2อะ
อืมอืมใช่
work สุดแล้ว
กำลังจะบอก
ไป
หลังผมวิ่งตามมาแล้วบอก
อาจจะเล่นตรงนั้นคนหนึ่งแล้วก็ไปเล่นตรงนี้คนหนึ่งอ่ะ
โอเค
เล่นอย่างเงี้ยหรือจะไปอยู่อย่างนี้คนหนึ่งก็ได้ มันต้องเล่น
เดี๋ยวไปก่อน
มันต้องไขว้กันอยู่อุ๊ยมีคนแล้วมีคนแล้วแบ็ค
เดี๋ยว เดี๋ยวหลังให้
บ้านบ้านบ้านเห็ดบ้านเห็ดบวกกันแล้ว
ปล่อยปล่อยปล่อย
เยอะเลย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 
แจมได้ไหมแจมได้ไหม
ปล่อยปล่อยนี่ปล่อยนี่ปล่อยนี่
ได้ได้ได้
เดี๋ยวลงลงลงรูปไปแล้วเมื่อกี้โค้งมาอยู่
โอ้แม่งลงไปหมดใจเย็นใจเย็นวิ่งอยู่
บ้านเห็ดบ้านเห็ดไปเราไปบ้านเห็ดได้
วิ่งอยู่หน้าซุ้มเห็ด ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำหน้าซุ้มเห็ดเห็นไหม
เอาวิ่งวิ่งมาแล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ยซ้ายมือมึงซ้ายมือมึงวิ่งมาแล้วไอ้หัวแดง ระเบิดสองตัวสองตัวมันปาระเบิดแล้ว
ตรงไหนตรงป้อมเห็ดอยู่ใช่ไหม
ล็อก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 
ใช่ใช่ซ้ำได้ปะ
แจ็คเออตับ กระสุนเบิดกระสุนเบิดสามไม่แดงกระสุนเบิดเพียง
เรียบร้อย
ใช่ไหม mark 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 ให้หน่อย mark ให้หน่อย
โอ้แม่งครบตี้หน้า
นี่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 
มึงเลย smoke สี่ตัวเลย
อ๋ออยู่ใน smoke โอเค
บอย smoke เออ
เจอ เฮ้ยใครยิงมาวะ
ไปข้างล่างข้างล่างข้างล่างยิงข้างล่างยิงระวัง
smoke สี่ตัว ระเบิดอัดเข้าไป
ยิงลงไปแล้วลงลงไปแล้วลงลงไปแล้วลงไปแล้ว กูเจอข้างล่างยิงเจอข้างล่างยิง
เหี้ยเอ๊ยโดนจริงกู
ออกมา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 
กำลังไปกำลังไป
นี่มีแม็กดำแม็กมีแม็กดำอยู่
เออๆบอยสี่ตัวเลยนะหน้ามึง smoke อะ
สี่ไงไม่ครบสี่แล้วกูซ้ำไปหนึ่งแล้ววิ่งไปสองตัว
ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว ลบ smoke ละ
ลงเนินไปแล้ว
โอ้ airdrop ลงซ้ายมือมันเอา
ได้เก็บเดียว
airdrop กัน ซ้ายมือเนินเนี่ย
อืมอืม
โอ้โฮเชี่ยเฮ้ยโดนเต็มๆหลบก่อน
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างยิงเขา
โอ้ เห็นไหม
เหี้ยอะไรวะแม็กดำโอเค
โอ้ย
ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว
มีกล่องอยู่นี่มีกล่องนี้กล่องนึง
ไอ้คอม แต่ยิงความเมื่อกี้ตัว
แต่ว่าบักไหนยิงกูข้างล่างอะ
บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
ข้างล่าง
เฮ้ยมีรถมา
เฮ้ยระวังมีรถมาชน รอเลยรอเลยรอเลย
อ่าไอ้เปิดกูฝั่งนี้
เดี๋ยวแล้วมันดักแล้วมันดักละ
อยู่ไหนแล้ววะ
มันดักมันดักมันดัก
โอเคๆ
กูบนฝั่งนี้ข้างล่างจะสุตูดกูบนไม่ต้องมี
ที่มันเล่นอยู่ตรงนี้มันเล่นอยู่ตรงนี้
โอเค
กูนอนหลบนี่ก่อนแล้วกันข้างหลังจะสุตูดกูบังหิน ลงบังหิน
โอเค
สเต็ปค่อย
ล่างไม่ได้
อยู่ในวง ค่อยมาเด้อเพราะว่า
ๆเออค่อยๆเข้าวงมา
เขาอยู่วงเขาอยู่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 
วงอยู่ตรงกูเนี่ย
เขาอยู่เขาอยู่
ข้างกูเลยไอ้สัตว์
เดี๋ยวเขาดักให้อยู่ ไปส่องข้างล่างไอ้นี่มาก่อน
แบงค์แกอยู่ข้างบนแกระวังนะมันจะมองเห็นแกหลายมุมเลย
เล่นหลังนี่ก่อนเล่นหลังนี่ก่อนนะ
แต่ว่ามันไม่น่าจะกล้ามาหรอก
ถุงเรือ B3 มันขี่รถไล่หลงยี่ล่างเนาะ นำก่อน ผมขับเปิดข้างล่างว่ะของมัน
เนี่ยๆยิงอยู่
เฮ้ยข้ามมาวิ่งขึ้นเดินมา
อ้ายมาอ้ายมา วิ่งขึ้นเนินเชี่ย
ขึ้นเลยทางไหนทางไหน อื้อหือ
เฮ้ยโอ้ต้นไม้ขอบนู้นสองตัว อันนี้เจ็บหนักแล้ว เฮ้ยไอตัวข้างล่างดันขึ้นมา
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อ๋อ เจ็บหนักเจ็บหนักพอเลย
เฮ้ยแบงค์ระวัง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 
อืม หลบอยู่หลบอยู่ใจเย็นมันมาสองตัวแล้วอยู่ตรงต้นไม้บังพอดี
อืม
อืมอืมอืมอะไรเดี๋ยว ข้าเนียนอยู่ข้าเนียนอยู่
เองตัว
เอ้ามันบวกกันนี่หว่า
ขวา เออติดบล็อกเองที่ขวาลอย มาระวังตัวเองด้วยล้างดัน
น็อกไปหนึ่ง
เดี๋ยวข้างล่างได้
วิ่ง วิ่งมาสองตัว
น็อกไปหนึ่ง
สวย ระเบิดยัด
ตาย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 
อ้าวดึงยาเหรอดึงยาเหรอ
เฮ้ยมาข้างกู
ฆ่าฆ่าฆ่า
เดี๋ยวๆๆๆ
รอแล้วแก
8ตัว
นะแปด นี่
เสียงรถถัง
ยิงตัวอีกตัวยิง
ไหนรถถังมา
มีเคมอลว่ะเอารถไปทำคาร์บอมไหม
เอาดิ
เกมโมเลย C4
เออ C4 <chuckles> มันอยู่ไหนวะตอนนี้เราอยู่ในวงว่ะ
เอาดิ บ อต้องมึงไว้รอแปะรถถัง
เออไม่รอแปะรถถังก็ได้
เดี๋ยวให้ปล่อยเรายิง ข้างล่างวิ่งขึ้นมาแล้วปล่อย ที่มันยิงกับเมื่อกี้มันขึ้นมันยิง
ตายแล้วมันตายไปแล้ว
ตายไประเบิดแล้วล้างเดี๋ยวจะฟังวุ่นแพ้นะ เนี่ยเดี๋ยวอย่างนั้น
แล้วมันยิงรถถังกันนะเนี่ย
พอน่าจะเกลียด
น่าจะ
แล้วมันอยู่ทางนี้หมดแล้วแบงค์
อืมเหลือสี่เหลือสี่
อยู่โซนนั้นหมดแล้ว
หวังว่าจะไม่ใช่ตี้เดียวนะสี่เนี่ย
ล่างหมดแล้ว ไม่มันบวกกันอยู่บวกแจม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 เลย
ไม่ใช่นะ
ถังโล่ง โป๊ก หัวแตกเอ้า <laughs> ยิงซอยเข้า ล่วงล่วงล่วงเรียบร้อย เก็บคิวเอา 2-2
แบงค์เดี๋ยวสองแบงค์อยู่หลังรถถังแบงค์
หลังรถถัง
แถวนี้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 
ขอบวงเลยขอบวง
ออกวงเลย
เหี้ยเอ้ยขวามา
โอเคหลบไว้หลบไว้หลบไว้สโมกไว้
ข้างหน้ามา
ลงไว้ก่อน2-2สโมกให้เนี่ย
โอ้โห
โอ้โหสโมกพอดีเลย โอ้ยโดนสอง
ปล่อยควายหน้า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 ปล่อยหน้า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 ตรง ล้มสวย
เหลือตัวรถถังมึงอะ
ทันมาแล้วแหละวันไปวัน นอนกลางวง
วิ
ระเบิดระเบิด
อย่า โอ้อือเหลือ มิง
สโมกค่าเยอะมีอยู่6ก้อน
เฮ้ยซ้ายซ้ายไปแล้วขอบซ้ายวะ เฮ้ยนอนแล้วนะ
มันไวแฮะวะ เออนั่นไงนั่นไง
เรียบร้อย เสียงดังวะ
อืม
อืม นั่นนี่ <laughs>